9 ผลไม้ ผู้ป่วยโรคไตกินเป็นประจำเสี่ยงหัวใจหยุดเต้น คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพมีผู้ป่วยโรคไตนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าพอมีภาวะไตเสื่อมแล้วนะครับมีผลไม้อะไรบ้างที่ห้ามรับประทานเลยนะครับหรือถ้าเกิดรับประทานไปแล้วจะเสี่ยงนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจนะครับหรืออาจจะเสี่ยงทำให้หัวใจหยุดเต้นและอันตรายมากๆมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะมาพูดถึงนะครับผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับต้องรู้ก่อนนะครับว่าผู้ป่วยโรคไตจะต้องคุมแร่ธาตุโพแทสเซียมสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะนะครับเวลาไตเราเริ่มเสื่อมไปแล้วนะครับการขับโพแทสเซียมเอาของเสียออกเนี่ยก็จะขับได้ไม่หมดพอเราขับได้ไม่ดีนะครับโพแทสเซียมเกินและเราก็กินผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงๆเข้าไปอีกนะครับโพแทสเซียมก็สะสมอยู่ในเลือดมากๆนะครับพอเกินมากๆก็จะเกิดภาวะนะครับอะไรบ้างครับเหนื่อยหอบนะครับอ่อนเพลียใจสั่นนะครับเป็นตะคริวคลื่นไส้อาเจียนนะครับบางคนนะครับมีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับบางคนนะครับพอโพแทสเซียมในเลือดสูงมากๆนะครับเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหัวใจเต้นช้าและอาจจะหยุดเต้นอันตรายมากๆเลยนะครับค่าปกติโพแทสเซียมในเลือดเราควรจะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5 มิลลิโมลต่อลิตรนะครับใครที่ไปตรวจค่าไตนะครับก็พยายามดูค่าโพแทสเซียมมาด้วยนะครับว่าค่าเลือดโพแทสเซียมเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เพื่อเราจะได้กลับมาคุมเรื่องผักและผลไม้ให้ถูกต้องนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 9 ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับถ้าผู้ป่วยโรคไตนะครับหลีกเลี่ยงได้นะครับแล้วก็ไม่รับประทานได้ก็จะดีต่อไตท่านเองครับผลไม้โพแทสเซียมสูงไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตได้แก่ 1. กล้วยทุกชนิดครับกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมประกอบไปด้วยนะครับสารอาหารวิตามินจำเป็นต่อร่างกายค่อนข้างมากนะครับมีเส้นใยอาหารช่วยเรื่องระบบขับถ่ายช่วยลดน้ำหนักคุมความดันโลหิตได้นะครับและมีวิตามินหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B6 วิตามิน C แมงกานีสและโพแทสเซียมนะครับซึ่งนะครับปริมาณโพแทสเซียมในกล้วยนะครับทุกชนิดเลยนะครับก็จะมีค่อนข้างสูงมากๆนะครับไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับโดยเฉพาะระยะ 3 4 5 นะครับแต่ถ้าเกิดท่านเป็นไตเสื่อมระยะ 1 ระยะ 2 นะครับแล้วยังอยากทานกล้วยนะครับก็มีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับก็คือกล้วยไข่1ผลก็ยังพอทานได้นะครับอาจจะสัปดาห์หนึ่งสัก 2-3 ผลนะครับหรือถ้าเกิดเป็นกล้วยหอมนะครับลูกหนึ่งประมาณ8บาท9บาทนะครับก็อาจจะแบ่ง1/3นะครับกินบ้างนะครับนานๆทีก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็ยังกินได้อยู่ครับ 2. ทุเรียนจัดว่าเป็นราชาของผลไม้เลยนะครับซึ่งมีรสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะครับและทุเรียนนอกจากจะอร่อยแล้วยังอุดมไปด้วยใยอาหารสูงนะครับช่วยเรื่องขับถ่ายทุเรียนยังสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับแก้โรคผิวหนังขับพยาธิได้นะครับแต่ทุเรียนนะครับผู้ป่วยโรคไตนะครับไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาดเลยนะครับเนื่องจากทุเรียนนะครับใน100 กรัมจะมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงมากๆนะครับถ้าเกิดผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะระยะ 3B 4 5 รับประทานเข้าไปนะครับอาจจะส่งผลทำให้ค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงได้มากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยโรคไตระยะ 1-2 แล้วนานๆนะครับถึงหน้าเขาอยากจะกินทีนึงนะครับสัก 1 เม็ดนะครับผมก็ยังว่าพอรับประทานได้อยู่เหมือนกัน 3. ขนุนจัดเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงมากๆเลยนะครับช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและยังช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบในร่างกายนะครับอุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินต่างๆนะครับที่อยู่ในขนุนนี่ก็มีหลากหลายชนิดด้วยเหมือนกันนะครับแต่ขนุนนะครับใน100 กรัมจะมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูงมากๆจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 และ 5 นะครับผู้ป่วยไตระยะ 1 ระยะ 2 นะครับถ้าอยากจะทานขนุนก็นานๆสัก 1-2 ชิ้นคำก็พอทานได้บ้างเหมือนกันครับ 4. มะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุกจัดเป็นผลไม้ที่หวานหอมอร่อยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับโอ้โหแบบอร่อยมากๆเลยเหมือนกันนะครับและประโยชน์ของมะม่วงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับดูแลผมผิวป้องกันความเสี่ยงจากโรคมะเร็งนะครับช่วยเสริมการทำงานนะครับระบบย่อยอาหารมีไฟเบอร์สูงนะครับและช่วยรักษาอาการโรคอักเสบเรื้อรังนะครับในระบบลำไส้ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่มะม่วงสุกนะครับมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูงมากๆนะครับจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะระยะ 3 4 5 นะครับและผู้ป่วยโรคไตนะครับระยะ 1 2 นะครับพอถึงหน้ามะม่วงแล้วอยากจะกินนะครับก็ผมแนะนำว่านานๆกินทีนะครับพอถึงหน้าอาจจะอยากจะกินสัก 2-3 ชิ้นคำนะครับก็ยังพอกินได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 5 นะครับก็อาจจะไม่แนะนำให้รับประทานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยโรคไตระยะ 3 4 5 อยากจะรับประทานมะม่วงนะครับแนะนำให้รับประทานเป็นมะม่วงดิบจะมีโพแทสเซียมต่ำกินได้ครับ 5. มะละกอสุกมะละกอสุกจัดเป็นผลไม้นะครับที่มีไฟเบอร์สูงนะครับช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆกินเป็นประจำนะครับก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆมีไฟเบอร์สูงบำรุงธาตุแก้กระเพาะอาหารอักเสบและช่วยระบบย่อยอาหารแต่ในมะละกอสุกนะครับก็จะมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะระยะ 3 4 5 ระยะ 1 2 นะครับอยากจะทานบ้างนานๆครั้งก็ 1-2 ชิ้นคำก็พอทานได้นะครับทีนี้ผู้ป่วยโรคไตนะครับอยากจะกินมะละกอก็สามารถจะรับประทานมะละกอดิบได้นะครับทุกระยะเลยนะครับสามารถรับประทานมะละกอดิบได้อาจจะเอาไปทำเป็นส้มตำหรืออาจจะไปทำเป็นมะละกอทอดทำเป็นยำอะไรแบบนี้ก็สามารถรับประทานได้ครับ 6. ลูกพลับนะครับจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะมีลูทีนซีแซนตีนะครับเกี่ยวกับช่วยเรื่องระบบบำรุงเรื่องสายตาและยังจะช่วยเรื่องกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทนะครับและสมองซึ่งจะมีสารอาหารในกลุ่มของสารฟลาโวนอยด์ค่อนข้างมากนะครับมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้มีไฟเบอร์สูงช่วยระบบขับถ่ายนะครับซึ่งลูกพลับจริงๆก็มีประโยชน์มากมายนะครับแต่ลูกพลับนะครับมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูงจึงไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ 7. อินทผลัมนะครับอินทผลัมจัดเป็นผลไม้นะครับตามฤดูกาลนะครับมีปริมาณนะครับไฟเบอร์ที่สูงมากๆนะครับใครที่ท้องผูกนะครับอินทผลัมนี่ช่วยได้เลยครับช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมีกากใยสูงนะครับช่วยป้องกันอัลไซเมอร์บำรุงสายตาช่วยเรื่องขับถ่ายนะครับและมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B3 B6 นะครับช่วยระบบประสาทและสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับและอินทผลัมนะครับมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงมากๆจึงไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะครับ 8 มะเฟืองมะเฟืองจัดเป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะครับสาวๆบางคนนะครับเอามาคั้นนะครับปั่นทีนึงเป็นแก้วๆเลยนะครับใช้มะเฟืองทีละ 7-8 ลูกเลยครับปั่นเอาน้ำออกมานะครับอยากจะกินเพื่อบำรุงผิวพรรณนะครับช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะครับเพราะว่ามีสาร antioxidant สูงมากๆเลยนะครับและมะเฟืองนะครับนอกจากจะมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงแล้วนะครับยังจะมีสารตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าออกซาเลตที่สูงมากๆเลยนะครับออกซาเลตคืออะไรครับก็คือถ้าเกิดเรารับประทานนะครับน้ำมะเฟืองคั้นเข้าไปมากๆ หรือรับประทานเป็นผลเนี่ยเข้าไปปริมาณมากๆนะครับออกซาเลตนะครับถ้าเกิดเขาเข้าไปอยู่ในร่างกายนะครับอาจจะไปอุดตันนะครับทางเดินปัสสาวะอาจจะทำให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับขับไม่ออกและอาจจะเป็นนิ่วซึ่งอันตรายสำหรับผู้ป่วยโรคไตมากๆเลยนะครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตทุกระยะไม่แนะนำให้รับประทานมะเฟือง ไม่ว่าจะเป็นผลสดหรือจะเป็นน้ำคั้นโดยเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดรับประทานเข้าไปแล้วนะครับอาจจะส่งผลทำให้เป็นนิ่วและอาจจะทำให้ไตที่เสื่อมอยู่แล้วเสื่อมมากขึ้นอันตรายมากๆด้วยเหมือนกันครับและ 9 นะครับผลไม้ตากแห้งหรืออบแห้งทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเกดลูกพรุนกีวีกล้วยตากนอกจากผลไม้เหล่านี้มีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงแล้วนะครับยังจะมีโซเดียมฟอสฟอรัสนะครับที่สูงตามไปด้วยนะครับและเวลาการกินนะครับผลไม้อบแห้งในแต่ละหนึ่งครั้งนะครับอาจจะต้องกินนะครับครั้งหนึ่งอย่างเช่นลูกเกดละกันอาจจะต้องกินทีนึงนะครับถ้าเทียบเท่ากับองุ่นสดเนี่ยอาจจะต้องกินถึง 40-50 ลูกเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรากินผลไม้สดเนี่ยอาจจะกินแค่ 8-10 ผลเราก็อิ่มแล้วหรือบางคนนะครับเราอาจจะกินแอปเปิลนะครับ 6-7 ชิ้นคำเราก็อิ่มแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอบแห้งนะครับอาจจะต้องกินถึง 10 ลูกผลไม้เลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอกินเข้าไปมากๆนะครับกว่าจะอิ่มเนี่ยก็ปริมาณโพแทสเซียมสูงมากๆเลยนะครับฉะนั้นผลไม้อบแห้งจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะครับและผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @GEL88 ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ @GEL88 นะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับอาจจะพิมพ์เข้ามาสอบถามเรื่องเมนูอาหารนะครับหรือจะสั่งซื้อหนังสือกินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับมีเมนูคาวหวาน 35 ชนิด และมีผักผลไม้การดูแลการกินโปรตีนนะครับการคุมน้ำหนักแล้วก็การดูแลเรื่องอาหารแบบละเอียดสำหรับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะครับหรือใครนะครับที่คุมอาหารแล้วค่าไตไม่ดีขึ้นอยากจะได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามทางเจล88 เราได้นะครับทางเจล88 จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้ทุกท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพครับ